ต้นอ้อสวัสดีตาชาญเร็วลูก
สวัสดีตาแล้วลูก
อ่า
มิว สวัสดีตาแล้วบอกพุ่นลูกสาวอยู่พุ่น
สวัสดีแล้วสวัสดีเลยสวัสดีครับ
<laughs> กินก๋วยเตี๋ยว
โอ้โห
ตา
แล้วปัดไป
มี
รู้ไหมลูก
นอนอยู่
กี่คนมีกี่คน
ใครนี่ ตารู้ไหมลูกใครนี่
ลูกใคร ลูกใคร
ลูกปากอันนี้นะปากเป็นๆนะ
ไม่รู้ อ๋อ
ลองเดาปากแปรนะ
ไม่รู้ลูกใครน่ารักจังเลย
ชิดปากแปร
อืม
เดี๋ยวนี้เปลี่ยนชื่อเป็นบ่าวบ้านนาแล้ว
นั่นแหละ เป็นบาบ้านนา
ปากแปรชิดปากเป็น
นั่นแหละ
<laughs>
แต่ลูกไม่ปากแปรเหมือนพ่อนะ
ลูกเงียบกิ๊บเลย
อืมฮึ
มากินก๋วยเตี๋ยวบ่
กินก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
นิ่งๆไว้แหละ มันถึงดี ไม่ต้องพูดอะไรผิดใจ
งาน
นี
พ่อก็เฉย่ ผิดใจพ่อแล้วก็เฉยเดี๋ยวพ่อก็ร้องไห้เอง
อ่า
อืม อืม มันเก็บอาการหน่อยพูดอะไรจะมีน้ำหนัก
พ่อ
เก็บอาการโอเค
คำคม
ที่กินข้าวมากินก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวแล้วจะเมื่อสีข้าว
ก๋วยเตี๋ยวบ่ มา
สีข้าวแล้วจะโอไปหน้าอีก
อืม
มือเราบอกข้าวนะลุงแตน
คือแล้ว
ฮะ
แห้งแหละ
ข้าวเกลียวเกลียวแล้วข้าวอันข้าวโดนะเกลียวแล้วข้าวอีปีนะ
แห้งแล้ว ข้าวอะไรแล้วเหรอเลย
รายละ700
อืม
หกไล ยังอยู่อัน ยังอยู่สองไลไม่ได้เกลียว
อืม
ข้าวโกขออันนี้เกลียว
วันนี้เกี่ยวกับขอเพื่อหลานกิน เพื่อหลานชาย
พวกก็ไม่ต้องกลับแล้วนอนเป็นเพื่อนป้าแตนน่ะ
เอาก็มารับเพิ่นเมื่อ
อืม
แสนกลับวันนี้แหละเนาะ
เนาะ มารับเพิ่นเมื่อนี่แหละมาไลฟ์สดอันขาย
เหรอ
ขายของ
ของขายของก็มาคือทุกอาทิตย์เคย
โอ้
อืม
มาหั่นล่ะ มาแล้วก็มาหับเพิ่นเมื่อ
มาขายของ
เดี๋ยวลูกชายเจ้าก็จะมาหาจิโกนะ
เข้าหน้าป้าแตนไปสิพอเกี่ยวแล้ววะ
เหรอ ยังมั้ง
อย่างคือ
ข้าวเจ้าใช่ไหมปุ๊ อยู่นาจำปาดงนะ
นะ
อยู่นาจำปาดงนะ
ยังเขียวอยู่ได้
เออนั่นแหละ กำลังตั้งท้องเห็นอยู่ มานอาลาดอยู่
ว่าจะถามชิโกอยู่ไม่ได้โทรถาม
เฮ้ย โทรถามเลย
โกก็ไม่ได้มา
วันนี้พาเด็กๆมากินก๋วยเตี๋ยว
กินก๋วยเตี๋ยว
อือหือ
กินก๋วยเตี๋ยวแล้วก็จะซื้อออกไปฝากยายหนึ่งถุง้
โอ
ตามากินก่อน ตามากินแล้วก็
ขอซื้อไปฝากยายนำแต่ตากินอยู่นี่ซื้อไปฝากยายอยู่เฮือน
อืม ช่วงบ่ายๆออกไปก็อันนี้มันบ่ายแล้ว
แคบหมูพร้อมบ่
จ้ะ
ฝนอยู่หน้าน้ำไหลดินได้เหมือนนี้นะ
อ้าว
เหรอ
จริงๆนะฝนอยู่พระประสานนะ
อืม
อยู่ในชมีกระโดดเหรอ
น้ำจนไหลดินพุ่นนะว่าดีแล้วเนาะห้วยยางเนาะ
โอ้ย
โอ้โหก็โหยโพดคนเกี่ยวเขานะมัน
ห้วยยางเอาทั้งคุณ
คนเกี่ยวเขานะมันจะตายแล้วคนเกี่ยวเขาอ่ะ
ว่างั้นแหละ ถ้าใครเกี่ยว
มันเป็นตา
ดีมันห้วยยาง
ข้าวโดนฝนเนี่ยโอ้ยเวลาไม่เกี่ยวทำไมไม่มีฝนเนาะตานะ
เออ อืม
เขาบอกให้ว่าคนมา
ไม้ของตากะ ใครระบบปลูกทัน ปลูกไม่ทันโอ้ยแต่ถึง เบิดละเน็ต
ตาจะเล่น TikTok มาเดี๋ยวนี้เนาะ เขาเรียกว่าอะไรเป็นผู้ดีต้องกินคำ อะไรเป็นคนจนจะกินคำใหญ่ให้กินคำเล็กๆอะไรนะ ค่อยละคำคำ กินก๋วยเตี๋ยว
ก็ไปกรุงเทพมาแล้วบอกซ่าน
มามื้อนี้แล้ว
มาเมื่อนี้
จ้ามาฮอดตอน9 โมงกว่าเกือบ10 โมง
วันนั้นไปเก็บข้าวคือว่าตาที่ไปกรุงเทพอ่ะ
จ้านั่นแหละ พาอีน้อยไปหาหมอละ แล้วก็เดินหน้าก็ไปอีก
พ่อชิดก็มาวะหืม
มา
พ่อชิดก็มาโอ้พ่อชิดก็มา
ต้นอ้อรู้จักไหมว่าใครเนี่ย รู้จักไหมคะ
ลูกสาวพ่อชิด
อ้าวต้นอ้อไม่รู้จัก
เอ้า
ต้นอ้อไม่รู้จักตาชาญอันนี้พ่อของป้าแตน
ได้ ได้แม่ใหม่เลยเหรอ
เนี่ย
มันได้แล้วโอ้ได้แล้ว
ใครโอ้
ยัง
ไหนไหนไหนแม่ใหม่
ยัง
ยังยังยัง
ยังเหรอ บอกพ่อหน่อยบอกพ่อหน่อย
สับสนแล้วหลานสับสนแล้ว
สับสนแล้วหลานสับสนแล้ว เดี๋ยวขาย
บอกว่า
หลานสับสนแล้ว
พ่อนะ เดี๋ยวพ่อขายไม่ออกนะ
ไม่ได้นะ หนูอยู่คนเดียวไม่ได้นะหนูอยากมีแม่
ไม่ได้นะ
หนูไม่มีเพื่อนบอกพ่อเด้อ บอกพ่อเด้อ
<laughs> ตาก็เนาะ
เซลเซล
ตาก็เซวหลาน
ต้นอ้อไม่รู้จักตาชาญนะซะ เอาปุ๊มารถหยัง รถกับลุงนะบอกหรือมารถจิโก
พี่โกก็มานับกันรถตู้คันเดียว
รถตู้คันเดียวกันเนาะวันนี้เนาะ
เมื่อนี้บ่ได้มีรถเมื่อนี้ไอซิดกับรถไปซ่อม
อืม อ๋อ
พี่โกกับพี่ตุ๊กกี้ไม่ได้มาพี่ตุ๊กกี้มาพรุ่งนี้
เจ้าโหไม่ได้มาวันอาทิตย์นี้
จ้ะ
มาจ้ะ
มาจ้ะ
มาอยู่นี่เหรอ
อยู่นี่จ้ะ
แมน
อยู่บ้านป้าแตน
แมน
จ้ะอยู่บ้านป้าแตน
ไม่ไปแล้วเรา มแมม
เรามอมแมมมอมแมมนะเฉย
มอมแมมเขาก็รักอยู่ดี
เรามอมแมมคิดถึงเนี่ยคิดถึงพี่โอ๋คิดถึงมีนาด้วยเที่ยวด้วยกัน
อืม อืม เนี่ย ไลน์บอกเพิ่นอยู่นี่
อืม
เพิ่นบอกตาด้วยนะว่าคิดถึง
ข้าวจะได้กี่กระสอบตา ได้กี่กระสอบ
ได้109กระสอบ
โอ้109กระสอบ ได้เยอะมากเลย
ไม่ได้เติมเน็ตไม่มีเน็ต ไม่ได้เลย
ใช้ Wi-Fi
ว่า คิดถึง
ไม่มีเน็ต ผมจะพลาดเลยนะไม่มีเน็ต
โทรหาจิโก้บ่
เน็ตตาไม่ได้เติมเน็ต
อ๋อ
อืม
เพราะว่า เติมไม่ได้ เติมแล้วมันโทรไปโน่นไปนี่แล้วก็หมดเร็ว
อือหือ
เห็นอยู่ดูอยู่ ดูอ่ะ ปุ๊ตรงนี้แหละ
อือหือ
จ้า
ดูคลิป แต่ไม่
หลานก็ไปเที่ยว
ได้ดูตลอดเหมือนยาย
โอ้ยายดูตลอดบ่
ยายดูตลอดบ่
ยายดูตลอด
ดูหลานๆน่ะเนาะ
ดูคลิปป้าแตนนั่นแหละ
อื
อืม
ยายน่ะ
ม
เห็นหลานๆเพิ่นได้เตียงนอน
ถ้าหากว่ายายไม่บอกเมื่อเช้าไม่รู้นะแล้วป้ามา
อ๋อ
ยายบอกเมื่อเช้าเอง
เอา
อ๋อ
บอกเมื่อเช้าบอก
ตาก็สีข้าวทุกวันทุกวันเนาะแข็งแรงนะ
ไม่แข็งแรงก็ไม่ได้จำเป็น
ไม่ได้
มันจำเป็น
จำเป็นจ้ะ อือหือ
ถ้าเราไม่สีข้าวให้เขาก็ไม่รู้เขาจะไป
เขาก็ไม่มีกิน
สีที่ไหน
ใช
อือ่หือ
รับถึงที่ส่งถึงที่ ให้บริการ ถ่ายตากินก๋วยเตี๋ยวก่อน พุ่นทางโน้นไปนอนเปรย์แล้วเลย จะกลับหรือยัง จะกลับหรือยัง
ได้ตลอดชิวๆนะ
อืม
เด็กออกมานอกพื้นที่แล้ว
จะกลับหรือยัง รู้ไหมบ้านใครน่ะ
ขี่มอเตอร์ไซค์
ลูกสาวใครนะ
ขี่มอเตอร์ไซค์ไปรับพี่จิโกมาหาตาไป
หืม
อาการ
ฮะ
ลูกสาวใคร
ลูกสาวหนู
ลูกสาวปุ๊ คนละสี
แล้วทำไมไม่สวยเหมือนแม่เลย
เอ้าจะ
โอ้
โอ้โ
ได้สวยเหมือนแม่
ยว่าไป
หด่ามันจังเลย
ตานี่อยากความที่ต้นอ้อถึงกับยิ้ม
ไม่สวยเหมือนแม่เลยแล้วอันนี้ล่ะสวยเหมือนใคร สวยเหมือนพ่อหรือสวยเหมือนใคร
สวยกว่าชิดไหมสวยกว่าชิดไหม้
โอ ย
ฮะ
พ่อกินไม่ลงหรอก
พ่อกินลูกไม่ลง
เออ
พ่อไม่เท่าลูกหรอก
พ่อไม่เท่าลูก ยังไม่แต่งตัวรอดูเขาแต่งตัวนะเขาอนาคตนะ จะได้แลนด์มาร์กนั่นแหละมั้งดูแล้วนะ
ไป
ไปต่างประเทศนะ
เที่ยวกับพี่จิโกนะอาทิตย์หนึ่งเพิ่งกลับมา
ค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะคลิปหน้าค่ะ
ไปอยู่ขอน